สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ พี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อวานก็ได้ทำการย้ายอพยพสำมะโนครัวลูกหอยของเฮามาลงไว้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาทั้งแม่ทั้งลูกมาไว้กันเลยนะครับ ย้ายออกจากบ่อ บ่อน้อยที่มันคับแคบนะครับ พี่น้อง นี่ เฮานี่ย้ายตัวนี้มา นี่คือลูกน้อยของเขานะครับ ที่เฮาย้ายมานะครับ เป็นลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ย้ายมาไว้บ่อนี่นะครับ พี่น้อง ใส่บุล่ะ นี่นะครับ กระจัดกระจายไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะครับ ทั้งลูกทั้งแม่ย้ายมาพร้อมกันเลยพี่น้องนะครับ นี่ ย้ายมาไว้นี่เนาะนะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งอยู่ของเขาบัดนี้ ให้เป็นหม่องอยู่ใหม่นะครับพี่น้อง นี่จะเห็นลูกน้อย ลูกหอยน้อย จับเต็มอยู่นี่พี่น้อง นี่นะครับ นี่ ย้ายมาแล้วบัดนี้นะครับ ก็คงจะอยู่อาศัยแบบถาวรเลยล่ะบัดนี้นะครับ นี่สำหรับบ่อนี่เนาะนะครับ ก็จะออกไข่ออกลูกออกหลานต่อไปเรื่อยๆ นะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ แหล่งอาหารก็มี เพราะว่าจะเป็นแหนแดง เป็นผักตบชวา น้ำใน ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เขาพร้อมอยู่บัดเนาะนะครับ มุงหลังคาให้เรียบร้อย กันดอกผักกะเดาหล่นใส่นะครับ นี่พี่น้องนะ เป็นบ่อใหม่นะครับ บ่อผ้าใบผืนใหม่นะครับ พี่น้อง บ่อใหม่ ขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตรนะครับ เป็นขนาดที่พอดีกับปริมาณของลูกหอยเฮานะครับ เมื่อวานนี่รวบรวมมาได้เกือบเต็มคุนี่นะครับ พี่น้องนะครับ แต่เป็นหยังบ่ค่อยเห็นเตี้ย เพราะว่าบ่อมันกว้างแล้วมันกระจัดกระจายกันอยู่บัดนี้นะครับ มักหม่องใดอยู่หม่องหั้น จองผู้นั้นตัวนั้นจองแกนั่น กลุ่มนั้นจองแกนี่ อยู่ไผอยู่มันไปนะครับ แม่ของเขาก็ย้ายมานะครับ สำหรับแม่น่ะย้ายตอนกลางคืนพี่น้องนะครับ ย้ายเช้ามืดมื้อเช้านี่นะครับนี่ ย้ายตอนเช้ามืดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ย้ายตอนเช้ามืด เช้ามืดเลย เป็นหยังจั่งไปย้ายตอนเช้ามืด คืนย้ายตอนแจ้ง มันเห็นหุงทางเมือ <laughs> อันนี้พี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ เขาจับอยู่ในอันนี้ละนะครับ นี่หอยเชอรี่สีทองนี่พี่น้องเด้อนี่ สังเกตเนื้อของเขาเหลืองหุ้ยๆ เลย แต่แซ่บ ลูกไผ่น้อยเห็นว่าเอามาต้มกับตำบักหุ่งเนี่ยพ่อ ซั่น หัวมันก็เบิดแล้วเนาะ ให้มันใหญ่ซะก่อนนะ <laughs> มันหลายก่อนจั่งต้มกับตำบักหุ่งเนาะ ตอนนี้ยังหน่อยอยู่ ออกลูกออกหลานก่อน นะพาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่านะครับ สำหรับบ่อ เอียงก่อนล่ะ ซุ้มข้างบ่อตกปลานะครับพี่น้อง แล้วเราได้พูนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง แต่เช้านี้พาพี่น้องเบิ่งบ่อหอยซะก่อนนะครับ ยังกุกกุกกุกกัววนเวียนอยู่กับหอยกับผักเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยน้ำบกลงไปแล้ว เติมน้ำนะครับ ถ้าขนาดผักซ้ำนี้นะครับ น้ำบกลงไปเนี่ย บ่ต้องเติมปุ๋ยบัดนี้ เติมแต่น้ำเปล่าๆ พอนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเติบโต คาดว่า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 17 ครับ เพราะว่าคาดว่าประมาณจักปลายๆ เดือนก็คงจะได้กับตำบักหุ่งกับป่นแล้วเนาะนะครับ สำหรับผักอิหยังก่อนล่ะ สลัดอิตาลีนะครับ ผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็คงจะ จักหน่อยก็คงจะพอปลูกเนาะ เป็นผักคอสนะครับพี่น้อง สลัดคอสเนี่ยนะฮะ กำลังขึ้นเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็คงจะได้ปลูกต่อไป กินไปเรื่อยๆ เบิดแล้วปลูกใหม่นะครับ กินเบิดแล้วปลูกใหม่ ปลูกผักที่นี่นี่มันง่ายอยู่แล้วนะครับพี่น้อง บ่ยากกับเตรียมดอก เตรียมดิน เตรียมหยัง เตรียมแต่น้ำกับปุ๋ยพอ กับต้นกล้านะครับพี่น้องนะครับ ง่ายๆ อ่ะ พาพี่น้องเลาะทางพี้เบิ่งดูบัดนี้ ยายแก้วลาวปลูกอีหยังในมื้อเช้าได้ยินเสียงขุดจุกจุกอยู่ ขุดตั้งแต่เดิกๆ พุ้น กำลังหลับๆ ฝันๆ อยู่ก็จุกจุกอยู่ข้างๆ นี่เลย จักขุดหยัง โอ้ เพิ่นถอนต้นหอม ไอ้หอมป้อมออกปลูกใหม่ พุ้นน่ะ ปลูกหลายจนกินบ่ทันพี่น้อง พุ้น เอเล่เลยผักหอม มันปลูกแท้ๆ เพิ่นนี่ พุ้นน่ะ แม่นเบิด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งซุ่มนั่นจักหน่อยเนาะบัดนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง เอาเก็บลูกออกจากนี่ เก็บลูกหอยออกจากตัวนี้นะครับ เนี่ย สำหรับบ่อนี้เฮาเก็บไปแต่ลูกมันนะครับ แม่มันยังอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ธรรมชาตินะครับพี่น้อง เนี่ย มันเป็นพันธุ์ธรรมชาติ แต่ซุ่มน้อยๆ แท้ๆ ก็ยังอยู่ดอก บ่ได้เอาไปเบิด น้อยโพด เดี๋ยวมันใหญ่จักหน่อยจั่งสิเอาไปใหม่นี่พี่น้อง ยังน้อยๆ อยู่นี่ เดี๋ยวจั่งสิเอาไปใหม่ นี่เป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ เป่งๆ ใหญ่ๆ นี่พี่น้อง นี่ พันธุ์ใหญ่ นี่บ่อนี่เอาไปเบิดเลยพี่น้อง ยังเป็นบ่อเปล่าเด้อบ่นี่ เป็นบ่อที่เปล่าว่างนะครับ เป็นบ่อว่างนะครับ นี่เหลือลูกน้อยมันเหลือน้อยๆ หนึ่ง เก็บบ่เบิด เดี๋ยวจะทยอยมาเอานะครับ บ่อนี่นะครับ คาดว่าจะเอาอันอีกอันหนึงมาปล่อยนะครับ อนุบาลไว้แล้วก็เอาลูกมันนะครับ เฮ็ดเป็นบ่อฟัก ว่าบ่อฟัก บ่อฟักไข่ บ่อผสมพันธุ์ก็เอิ้นนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ลูกมันเอาไปบ่เบิด ตัวนี้แม่นยังๆ อยู่ เดี๋ยวสิมาเล็มอีกอยู่ดอก สิมาเล็มเอาอยู่นะครับ เอาไปปล่อยลงบ่อพุ้นละ น้ำหมู่มันบ่อใหญ่ ไข่ส่วนนั้นมันก็สิฟักไปเรื่อยนะครับ ส่วนนี้จะทำเป็นบ่อฟัก ว่าเขาเอิ้นบ่อฟักนะครับ อ่ะ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งซุ้มจักหน่อยนะครับ ก่อนจะไปเอาไข่เป็ดเมือไปขายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นคันฮ่มนักตกปลานะครับ ฮ้อนแดดอะไรก็กางฮ่ม อ่ะ พาพี่น้องเลาะเดินจักหน่อย ทางย่าง ยายแก้วย่างเสิร์ฟอาหารนี่เนี่ย เอาลูกค้ามานั่งซุ้มแล้วก็อยากกินข้าวใช่ตัวมันนี่ สั่งอาหารจากปู๊น พนักงานเขาต้องถือเสิร์ฟมาพี้ว่าเถอะ มีโครงการจะเฮ็ดสลิงกระเซ้าดึงอยู่ <laughs> ขวมสานี่ไว้ดึงมาโลด อ่ะ นะครับ นี่ก็คือซุ้มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีอู่ผูกให้นอน ผ้าใบบังแดดช่วงบ่าย ม้าหินอ่อนนั่งนะครับ เหมาะที่จะพักผ่อนหย่อนใจวันหยุด มื้อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเต็มเลยเด้อพี่น้องเนี่ย ซุ้มแถบนี้ก็เต็ม ซุ้มแถบนั้นก็เต็ม รอบบ่อปลาก็เต็มนะครับ เป็นหม่องพักผ่อนเนาะนะ บ่ฮู้สิไปไสดีวันหยุด เลาะนะครับ มีอู่ให้นอนเว็นนะครับ อู่ให้นอนเว็นสบายพอ ม้าหินอ่อนนั่งนะครับ อยากอาหารก็กิ้งก้างไปพุ้นเลยนะครับ แล้วก็มาส่งเนาะ เป็นซุ้มนั่งนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้มีจักซุ้มนี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหกซุ้มพี่น้องครับ สี่ซุ้มปูนกับสองซุ้มไม้ไผ่นะครับเนี่ย ผู้มักแบบวินเทจ วินเทจ มักแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งกับกระต๊อบไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย นั่งสบายเลยบัดนี้ แบบหอมดอกม่วงๆ หินๆ เป็นธรรมชาติดีนะครับ นี่นะครับ เป็นซุ้มไม้ไผ่ กำลังสั่งมาอีกอยู่ซุ้มไม้ไผ่ สิวางทางนี้บัดนี้ วางทางนี้ สั่งอีกสี่ซุ้มเหมือนกัน เนี่ยเป็นรอบบ่อเลย มันสิบ่แม่นบ่อตกปลาแล้ว สิเป็นสวนอาหารไปแล้วบัดนี้จักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีซุ้มรอบแล้วเด้บัดนี้นะครับ ผู้ตกปลาก็ตกไป ผู้กินก็กินไป ได้ตัวใหญ่ขึ้นมา ต้มแซ่บๆ ให้ได้หน้าว่าซั่นครับ ยื่นไปที่ครัว แล้วก็มีพ่อครัวเฮ็ดให้เนาะนะครับ สำหรับซุ้มตกปลาพี่น้อง เฮือเอาขึ้นมาไว้ซะก่อน เดี๋ยวเด็กน้อยลงไปขี่หัวเสียบลงน้ำยากนะครับ นี่ซุ้มต่อไปจะมาตั้งแถบนี้นะครับ ซุ้มจะตั้งนี่นะครับ จะเป็นซุ้มไม้ไผ่เนาะ ซุ้มไม้ไผ่แบบนั้นนะครับ เทพื้นปูนครับ กันปลวกเจาะขามเจ้านั่นแหละก็ซุ้มว่างไว้นะครับ เสียดายแต่บ่อเขาหน่อยเกินไปเนาะ คันบายฮอดพี่เราแต่สิคัก ถืกเลขไปเลยจกตัว <laughs> นะครับ อ่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องนะครับ หลังจากเขาเบิ่ง ความเรียบร้อยของบ่อหอยเฮาล่ะก็เฮาก็มาพาพี่น้องมาเลาะเอาบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ สำหรับบ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์ค ฝรั่งมาแล้วถืกใจขนาด ได้ปลาตัวใหญ่ลากขึ้น โอ้ บิ๊กฟิช ว่าซั่นว่า ฝรั่งมาหลายพี่น้องนะครับ เขาเจ้ามาได้ลูกได้เมียเป็นคนไทยอยู่นี่นะครับ เมียพามาตกปลา บางคนก็เป็นเซียนตกปลาเก่ามาจากประเทศฝรั่งอังกฤษพู้นละ มาเจอปลานิลไทยดึงกัน โอ้ย ไงง่อง ถอดเสื้อใส่เลยหมอหนึ่ง โอ้ my god ว่าซั่นว่า ปลานิลหลุดไป อ่ะ กำลังพัก กำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ แนวใดสิถืกใจ แนวใดสิคัก ประทับใจผู้มาใช้บริการ เฮาก็พร้อมที่จะเฮ็ดจัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศพักผ่อน ทางพุ้นก็ต้นไม้บ่เอาออกดอก เอาไว้แต่เป็นฮ่มนะครับ ส่วนทางนี้ก็มีซุ้มกันพี่น้อง ทางนี้มีจักซุ้มนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซุ้มคือกันนะครับพี่น้อง ทางนั้นก็หกซุ้ม เป็น 12 ซุ้มนะครับ เสาร์อาทิตย์เต็มเปี้ยนะครับพี่น้อง แหย่กันอยู่ มีผู้บางคนบ่มีซุ้มอยู่ มันนั่งหลบอยู่ในฮ่มไม้นี่ก็มี เฮ็ดจั่งใดล่ะ มักอยากมาว่าซั่น อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้มาอุดหนุนนะครับ บ่อตกปลาไอรินนะครับ มันมีหลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ เป็นบ่อตกปลา เป็นร้านค้ามินิมาร์ทนะครับ มีเบิด น้องใหม่ล่าสุดก็เนี่ย สวนอาหารนี่แหละนะครับ เปิดบริการ มาตกปลาหิวข้าวเฮ็ดจั่งใด ได้ปลาขึ้นมาก็บ่มีผู้เฮ็ดให้กินเนี่ยนะครับ สำหรับวัตถุดิบต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่เฮาก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงไก่พร้อม เลี้ยงเป็ดพร้อม ไข่เฮาก็มาประกอบอาหารที่นี่เป็นไข่เจียวใหม่ๆ สดๆ โอ้ย แซ่บพี่น้อง วิตามินสูง บ่แม่นไข่เก่า จะได้หมากต้องติดหมากนี่ก็ ผู้มาตกปลาก็ได้กินสมเท่านั้นตัวเนี่ย ต้องดองเกลือพริกผง ลำไย ปีกายได้กินสามหมากขอเลาะ จะไปใส่เบิด <laughs> หมากเต็มต้นนี่ ผู้ใดมายืนเซ็งแงกอยู่นี่ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเอาไข่ขึ้นไปหน้าร้านกันไปเปิดร้านมื้อนี้ มื้อเปิดร้าน เพราะว่ามื้อวานนี่มื้อหยุด มื้อนี้เปิดร้านมื้อนี้นะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ